จังนกอย่างทุกคนเลยนอนอยู่ดินนี่ ปันจัดนี่ตัวใหญ่ตัวนี้ก็ได้
กินข้าวเด้อทุกคน
กับทักทายสบายดีเบิร์ดทุกคนทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วครับชมช่องใจ มีใจสิออกไปหาการหนูอีกก่อนทุกคนเลยกำลังสิออกไปมื้อนี้นะออกคนเดียวได้ สิออกไปหาหลานหรืออาอยู่ตะหน้าพุ่นละเพิ่นสิอยู่บ่นั่นเลย น่าจะนอนนะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมันเพิ่นนอนประจำไปพุ่นละประจำสวนมันนะ สิออกไปสวนเพิ่นการอยู่พุ่นละ คือลานเปิดเพลงอยู่ แต่นี่ก็เอาบ่อนนอนเขานะค่อยก็ผ่านมาละค่อยขี่รถมาเลยบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งตอนมากก็ สิไปเลาะองค์ว่า บ่อนที่เคยการใดพุ่นละหนูกะ ใส่ลานคนมันมาเรื่องได้แล้ว อากาศหนาวนะ โอ้ยสิหมานบ่มีตามมาต้องกันทุกคนเลย หลานน่าจะอยู่บนนอนทุกคนเลยอายว่าอยู่บนนอนเดี๋ยวไปเอิ้นก่อนเพิ่นนอนเลย เพิ่นว่า ไฟสายหมดเพิ่นว่ามันมีอัน การเดี๋ยวไปเอิ้นไปลองมาก่อนเพิ่นนอนอยู่อายเพิ่นเอิ้นใส่เมื่อกี้นี่ นอนเพิ่นก็ ลุกลุกเฮ้ยเพิ่นไง เพิ่นนอนลายก็ตอนนี้ เพิ่นนอน <laughs> นาวบ่ ไปไปพาไปการแน่ เฮ้ยทุกคนเอ้ยแบบนี้ได้เพิ่นนอนลายในนี้ได้ <laughs> ย่างก้อนเพิ่นก่อนทุกคนเอ้ย โอ้อายเฮ็ดงานอยู่ในตอนนี้อายเพิ่นนะฟังเสียงเพลงนะ เพิ่นอันนั้นเพิ่นก้นมันเพิ่นหนมันขึ้นรถอยู่กลางคืนนี่ เพราะว่ามันบ่แล้วนะยังควายกิน เดี๋ยวคอยย่างก้อนหลานก่อน ไปลุ้นเบิ่งนำกันทุกคนเลย ว่ามามื้อนี้สิมานบ่นะ เปิดเสียงรอมันโหมันที่มามาทุกคนเลย เงียบทุกคนเลยมันมีเสียงหยังเลย บ่เข้า เอาสิย้ายบ่อน เงียบแท้บัดนี้ ถือแล้วทุกคนถือแล้ว เรียบร้อย อืม ไงเติบทุกคนเลย โอ้เปิดเพลงกันแล้วมาแล้วตัวนี้เชอะ ห้องอยู่ทุกคนเลย เดี๋ยวเอิญหลานมา หมูมันท้องอยู่ยินบ่ หมูมันท้องจากนี้นะ ตัวแรกแหกมาแล้วทุกคนเลย เดี๋ยวหาหมูมันก่อน เสียงนั้นล่ะเห็นปะ เสียงมันนะ บอกเข้ามาเลยทุกคนเลยหมูมันก็ ให้หลานไล่อยู่บุแต่มันก็บ่เห็นนะ เดี๋ยวสิเลาะไปต่ออีกติดตามไว้ทุกคนเลยว่าสิมานบ่นะ เปิดเสียงลอยก่อนทุกคนเลย โหสิเข้ามาบ่นะ วะ เจอ มาละ โอ้ คนละแต้มละทุกคนเลยนี่ โอ้หลานจัดนี่ตัวใหญ่ตัวนี้ก็ได้ โอ้สองแต้มสองแต้มคนละแต้ม เอาจะไปลุ้นนี่ทุกคนเลยว่าสิมานบ่ นกยังวะ จังนกยังทุกคนเลยนอนอยู่ดินนี่ ตัวมันน้อยเอามาเอานะ เห็นโตมันเฮาเตอร์นี่ตัวนึงกิน บ่ทันยิงมัน มันมืดนี่คุณเลยถ่ายให้ทุกคนเบิ่งบ่ได้ เห็นนิดๆนะ อาจจะเดินทางเมื่อก็ทุกคนได้ อากาศมันหนาวแห้งแล้ว นี่ก็หากฮอดเที่ยงคืนอยู่หนูกำลังสิออกแต่ค่อยหนาวนะหนูก็ได้มาสองโต บ่ไหวอากาศมันเย็นแห้งแล้ว ไปพบกันกับมื้ออื่นเช้าพุ่นละ สวัสดีทุกคนนี่เป็นช่วงเช้าละ หากระตื่นค่อยกันเลย ลุกมาเพิ่นก็นึ่งละเข้ากัน นึ่งข้าวกับโอ้เฮิรนโคยังบ่แลบ่ทันเฮ็ดทุกคนเลย รีบแน่ครับก็หานึ่งน้ำมันนี้ละเข้ากะ ยังบ่สุก หนูก็ได้พุ่นละโต หนู หนูก็ตัวใหญ่ก็บ่ได้มันทุกคนเลย เอาละนี่ก็พอกินแล้วตัวนึง เปะมัดหนูนะโอ้ยหมอกฝนตกมันบ่แม่นฝนทุกคนเลย หมอกตกแห้งหนาวอากาศมันเย็นแห้งนะ สิโค้งอยู่หนูนี่ ผักมานำผักนะ สองคนนึงอิ่มนี่ละ หอมต้นหอมชีผัก หนูก็ตัวใหญ่ๆเนี่ยเอาไปได้มันเพราะว่ามันดึกแล้วก็ทุกคนก็หนาวแห้งทุกคนเลยช่วงนี้เป็นช่วงหนาวนะ รอแห้ง หนาวตั้งแต่ ปิดดอกหัวใจมานี่ก็หลายมื้อเนาะสี่ห้ามื้อนี่นะทุกคนเลยอากาศเย็นแห้ง เย็นก็เย็นแบบอัน อาบน้ำกันยะเลยนะทุกคนเลย เริ่มเริ่มขึ้นนะนี่ก็ หลังเฮือนหัวใจชุกแล้วบ่เข้านะ
มันสู้ สบายดี
หนาววันเนี้ย
มันได้สุกเอาไปนึ่งต้นทราย
ตื่นสาย
<laughs> ต้นทราย
ขณะไม่ได้ไปจะได้ตื่นสายล่ะ
นึ่งเขาแม่แม่ก็ตื่นสายไปกัน
อายขึ้นนะเนาะ
อายหุ่นแล้ว
เคยชุกละเราจะได้ใช้เยอะเยอะกินทุกคนเลย
น่าจะสุกแล้ว
โคกินได้หนูนี่เฉย
เออเลิกกันเด้อ
อิ่มอยู่ละสองคนนะ ข้าวชุกแล้วทุกคนเลยเดี๋ยวค่อยจีจี้หนูก็มันนี่ พอดีเลยน้ำหอนอยู่ค่อยชิโร่อันนู้นก็ จี้มัน
มาใจกำลังจี้หนู จี้ยะเตอเพราะว่ามันเป๊ะไอ้หนูกะ หนูก็เป๊ะอันนี้
สีน้ำหมอกเสร็จไปเลย
บัวผักอันนี้คืองามแท้เนาะ งามงามผักหอมกับบัวผัก บ่ใจคือรอได้วะ
อยู่ข้าวแห้งแล้วตอนนี้
<coughs> หิวข้าวแห้งหมดหน้าว่าใจก็เบิ่งหน้าก็ฮู้แล้ว หน้าคนหิวข้าวกับหน้าคนบ่หิวข้าวมันบ่คือกันเด้
แม่นบ่
จิบไปไว้ถ้าหิวข้าวแห้งก็ได้
แล้ว
ถ่ายแล้วนะ ตอนนี้มันใจก็จี้แล้วแหละ ใจกำลัง กำลังเฮ็ดบ่ <laughs>
ละมันก็เลยละแล้วเลยสิพักมัน เพลงกะโคตรขนาดทุกเลย ห้องสองชั้น
เพลงทองซัน
คือนางเอกคนในโคนะคือโคเป็นนะ ลองสีมือพอลองเบิ่ง เป็นอยู่แล้วแล้ว
คือว่าแล้วเนาะเนาะ เอฟ ซี เนาะ มีเมแล้วก็เป็นก็ว่ามีเป็นก็ได้ <laughs>
เคยกินเนี่ยมีเคยกินสีมือผู้หญิงมาโคเลย
ที่จริงก็อาจจะเป็นอยู่นั่นแหละก็ว่าไป วันนี้ค่อยก็โคมีเป็นวันนี้ไม่ได้กินข้าวมื้อนี้ <laughs> ต่างคนต่างเฮ็ดมีเป็นก็พอได้อดแล้วมื้อนี้นะ
โคไปไปจัดการไหม
จัดการ
จัดการผักโคไหม โคเป็นอยู่ป่ะ
เดี๋ยวซื้ออันนี้ไม่ได้จัดการ
ทำพิษใช่หรอวะ
เอาไปโค
ผักก็บักงาม เชื่อลายจึงแซ่บทุกคนในผักนะ มันหอมเลย
เริ่มผิดแล้วก็คือตัก นางเอกเสื้อ เอาละ
โอ้ยปีนจะเราไปได้กินยันเนาะมัน
ไม่กิน ไม่กิน
โอ้ตะเวนก็ขึ้นนะ
ไม่กินแล้วนะโควิด
คือแล้วบ่
เคยได้กินเออ เคยได้กินแหละ
สุกแล้วก็เติมน้ำบ่
มันสุกก็เติมน้ำแล้วแบบเชื่อว่าผักกับสุกกินหมด ซึ่งเวลาแล้วน้ำอันได้
ตะเวนขึ้นแล้วแสงแดดก็ โอ้ทุกคนเลย มันหาก็เริ่มขึ้นนะ
เนาะใช่
เลาะก่อนจังซอยเลาะเปื้อเพิ่นเนาะเพิ่นบ่มีแฮว เพิ่นบ่กินเปื้อได้แต่งเลยค่อยจะกินทางเปื้อเด้อค่อยจะคัก แต่งนะครับโอ้งามเลยนะ คือน้ำเต้า เคยสุกแล้วทุกคนเลย
เอาผมเกิดเป็นโหนกซื้อผมมาไหม มันแกงผักแล้วบ่ได้บ่ ตอนนี้ก็ซิมก่อนมันแซ่บบ่
แซ่บก็ว่าแซ่บแล้วเบิ่งสิสีมือเพิ่นเด้ แต่บ่เฮ็ดจะยันจมอยู่แล้วเนาะ
แซ่บขนาด
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ อยู่เขามั้ง
หิวข้าวปะกินนะสุกแล้วบ่
เอาไว้ก่อน
จักหน่อย
เออเอาไว้ก่อนใจเย็นๆนะ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มือตรงตรงนี้มันบอกเฮ้ย มันเข้าใจบอก
เช็ดถาดชาดคอยนี่
โอ้ย หลีเฮ้ย เอาไปมานู่นจ้ะ
เบิ่งซิมมันก่อนทุกคนเอ้ยสีมือเพิ่น เทื่อแรกแต่ที่เพิ่นเฮ็ดให้กินนี่นะ
แซ่บแน่นอน แซ่บแน่นอนซิมมึงก็ได้ เฮ้ยข้าวมันติดติดขนาด
โอ้แซ่บๆทุกคนเอ้ย มาทุกคนมากินข้าวบัดนี้
มากินข้าวเด้อทุกคน คุณ
ทุกคนมาโคหนู
คิดว่ากินข้าว
มีแต่มัน
กินกับข้าวมันแซ่บหรอ
เดี๋ยวข้าวไปเมื่อคืน
เอาบ้าง
อืม อืม
เรียกกันนั่น กินข้าวแห้งแซ่บ
เรื่องข้าวแห้งก็แซ่บมันนะจ๊ะ ขอเงินเข้าทุกคนเลย